โตโน่ภาคินค่ะที่ได้ลงภาพ Happy Birthday สาวณิชาณัฐนิชาเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานะคะ โดยลงรูปพร้อมกับใช้คำว่ามีความสุขมากๆนะพยาธิน้อย
อืม
นี่
แต่ว่ากินเก่ง
<laughs> นั่นน่ะสิคะ แล้วก็แฮชแท็กปีศาจแฮชแท็กนิชาแฮชแท็ก23 years old นะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าที่อวยพรวันเกิดนั้นก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ อยากให้เขามีความสุขก็เลยอวยพรไปแบบนั้น ส่วนที่แฟนๆโน่นนี้บอกว่าทำไมคำอวยพรมันสั้นจัง เจ้าตัวบอกว่าก็ไม่รู้จะใช้คำไหน
อา
แต่อยากให้น้องมีความสุขก็เพียงพอแล้วนะคะ ของขวัญของขวัญของขวัญเนี่ยก็ไม่มีอะไรจะให้ แต่ก็จะยอมโดนณิชาข่มแบบนี้ต่อไปแล้วกันนี
โอ้โ
นี่คือของ
่
ฮ
ขวัญ
ของขวัญแล้วก็บอกว่าขอบคุณแฟนคลับที่เห็นรูปของทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่ที่น่ารักนะคะ
ตอนนั้นคือผมไม่รู้จะอวยพรอะไรเขาดี อยากจะให้เขาเจอกับสิ่งที่ดีที่สุดนั่นแหละครับ อะไรที่มันดีกับเขา ก็เลยนึกถึงความสุขอะถ้าเขามีความสุข ทุกๆคนก็มีความสุขไปด้วย เราก็มีความสุขไปด้วย ก็เลยอยากให้เขา ก็ความสุขนี่แหละ ที่จะทำ ที่อยากให้เขาที่สุด ไม่มีนะครับผม ไม่มีก็ จะพยายามสร้างปัญหาให้เขาน้อยที่สุดในการทำงาน <laughs> ขอบคุณครับ ดีใจนะที่ทุกคนแบบรักณิชารักผม แล้วก็รักในผลงานของพวกเรานะครับ เขานั่นแหละแกล้งผมครับ แก้กันไปแก้กันมาครับ ผม ถ้าเขาเริ่มก่อนเราก็ต้อง ทีนี้ผมนิ่งนะ ผมค่อนข้างจะแกล้งเขาน้อยลง เขาชอบใช้อิทธิพลความที่เขาเป็นแบบ เด็กช่อง เขาจะเอาตรงนี้มาขู่เราว่าเนี่ย ที่นี่คือบ้านเขานะ ให้รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน คือเขาจะใช้วิธีอย่างนั้น แต่ว่าผมก็พยายามว่าเรา อยากจะทำให้งานมันออกมาดีครับ พยายามไม่รับ แรงกดดันตรงนั้นนะครับ ที่เขาพยายามข่มเรา
เอ๊ะฟังโตโน่ให้สัมภาษณ์แล้วเรามีความรู้สึกว่า
ทำไม ณิชาเป็นมาเฟียครับ
ไม่ใช่ <laughs> รู้สึกเห
เขาเป็นอะไรกันนะคะ
<laughs>
มือนกันไหม
รู้สึกเหมือนกันว่าตกลงเขาเป็นอะไรกัน
เออ
อ๋อเขาเป็นพระเอกนางเอกของละครของทางช่อง
เออ
3 นะคะ
ถูกต้อง ต้องรอติดตามกันด้วย
ค่ะ
และให้กำลังใจกันด้วยนะครับ